วิธีการทำให้คนกดหัวใจรูปเราใน IG เยอะๆ ทำยังไง เดี๋ยววันนี้เชี่ยเอามาฝากกันค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Archii Channel คลิปนี้นะคะชีจะมาเปิดเผยค่ะ วิธีการที่จะทำให้คนนะคะ เห็นโพสต์รูปภาพหรือว่าวิดีโอใน IG เราให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็วิธีการทำได้ง่าย ๆ เลย เดี๋ยวจะเอามาฝากกันนะคะ เป็นวิธีที่ชีใช้อยู่ในทุกวันนี้นะ มีแค่ 5 วิธีง่าย ๆ เท่านั้น เพียงแต่ว่าอย่าลืมทำละกันนะคะ โอเค ไปดูข้อที่ 1 กันนะคะ ข้อแรกเลยเราก็อาจจะต้องเลือกรูปภาพที่มันดูดีที่สุดนะคะสำหรับตัวเรานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ที่มันน่าสนใจมากๆ ที่เป็นตัวเรานะคะ เน้นว่าต้องเป็นแบบแนวไลฟ์สไตล์หรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับเราแล้วก็มันดูดีที่สุดนะคะ ก็สมมุติถ่ายมาสัก10รูปนะคะ เราเลือกมาสักรูปหนึ่งแล้วก็เอามาแต่งโดยโปรแกรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Lightroom นะคะ หรือว่าเป็นแอปต่างๆนะคะ แต่งเสร็จนะคะถึงอัพลงนะ กรุณาอย่าใช้ภาพสดที่ถ่ายจากมือถือถ่ายปุ๊บอัพปั๊บอย่างนี้นะคะ คือมันอาจจะโอเคมันอาจจะ real จริงๆนะ แต่ชีมองว่าภาพสวยๆนะคะ มันทำให้ดูสบายตามากยิ่งขึ้นนะคะ คนก็อาจจะมากดถูกใจให้เรานะคะ เมื่อเราได้รูปภาพมาแล้วนะคะ อยากจะให้เลือกมาเพิ่มอีกสัก 2-3 รูปนะคะ เพื่อที่จะเอามาสร้างเป็นอัลบั้มค่ะ ทุกคนทราบไหมคะว่าการที่เราลงรูปเป็นอัลบั้มนะ มันมีโอกาสทำให้เราได้รับการกดหัวใจมากกว่าการลงรูปเพียงรูปเดียวนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นดาราหรือว่าเราอาจจะไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ เพราะว่าการลงรูปเป็นอัลบั้มเนี่ย เวลาที่คนเปิดออกมาดูแต่ละครั้งใช่ไหมคะ รูปมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สมมติในอัลบั้มหนึ่งเรามี 2-3 รูปใช่ไหมคะ มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างนั้นนะคะ เปลี่ยนเป็นรูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 โชว์ให้คนอื่นๆดูนะคะ บางคนที่แบบว่าเห็นรอบแรกอาจจะยังไม่กดหัวใจให้นะคะ แต่พอมาเห็นรอบที่ 2 เป็นรูปที่ 2 ของเรา เขาก็อาจจะมากดหัวใจให้แล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวชี้วัดที่ชีเคยดูนะในช่องของชีนะคะ ว่าเวลาการที่เราทำเป็นอัลบั้มรูปนะคะ มันจะมีคนกดหัวใจให้มากกว่า แล้วก็มีการกดให้ยาวนานกว่าไอ้รูปเดียวนะคะ การที่แบบยาวนานกว่ามันหมายถึงประมาณว่าสมมติเราโพสต์ไปวันนี้นะคะ อีกประมาณ 2-3 วัน 4 วันน่ะ รูปนี้ก็ยัง active อยู่ตลอดเลยนะคะ ก็ยังมีคนมากดหัวใจให้เรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าเราลงไปแค่รูปเดียวนะคะ รูปอาจจะ active แค่ประมาณสัก 1-2 วันเท่านั้นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ เป็นในเรื่องของแคปชั่นค่ะ ซึ่งข้อนี้ชีใช้บ่อยมากๆเลย ก็คือแคปชั่นพวกแคปชั่นเสี่ยว แคปชั่นโสด แคปชั่นเหงาอะไรต่างๆ แคปชั่นเรียกตีน เรียกแขก คือใช้แคปชั่นพวกนี้นะคะ คนจะชอบมากๆ และก็เขาก็จะมากดบันทึกไว้นะคะ เพื่อที่ว่าในอนาคตนะคะ เขาจะใช้แคปชั่นเดียวกับเราค่ะ ก็พยายามใช้แคปชั่นอะไรที่มันแบบ เสี่ยวๆนะคะ คนชอบมากๆ เอาจริงๆ แล้วก็จะมีคนกดไลค์กดหัวใจเยอะมากเลยนะคะ และนี่ก็คือข้อ 2 ค่ะ ส่วนข้อที่3นะคะ ข้อนี้ขาดไม่ได้เลยแล้วก็จำเป็นมากๆเลยนะคะ บางคนนะคะอาจจะมองข้ามวิธีนี้ไปเลยด้วยซ้ำนะคะ วิธีนี้ก็คือการใส่แฮชแท็กค่ะ การใส่แฮชแท็กนะคะ ก็คล้ายๆกันกับการใส่แฮชแท็กใน TikTok เลยนะคะแฮชแท็กที่ว่าจะใส่อะไรบ้างนะคะ ก็คือต้องใส่แฮชแท็กที่มันเกี่ยวข้องกันกับรูปหรือว่าวิดีโอนั้นๆนะคะ เดี๋ยวชีจะให้ดูว่าการใส่แฮชแท็กมันมีผลมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปดูรูปนี้กันเลย ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ข่าวของคุณแตงโมนิดานะคะ ดังมากๆ เอ๊ะ อาจจะกำลังถามว่ามันเกี่ยวอะไรกันกับ ที่ชีกำลังพูดเกี่ยวกับเรื่องแฮชแท็กหรือว่าใน IG นะคะ ก็ชีจะบอกว่าณตอนนี้นะคะเทรนด์หรือว่าข่าวอะไรมันกำลังดัง เราสามารถใช้แฮชแท็กนั้นได้ แต่มันจะต้องเกี่ยวข้องกันกับเนื้อหาที่เราเขียนบรรยายหรือว่าเกี่ยวข้องกับรูปภาพนะคะ พี่ชีก็เลยทดสอบนะคะ โดยการที่พี่ชี เขียนเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับการว่ายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ อันนี้จะเป็นโพสต์ล่าสุดที่เพิ่งโพสต์ไปเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพี่เชีย เล่าว่าการว่ายน้ำในแม่น้ำกับทะเลมันแตกต่างกันยังไง มันมีความน่ากลัวความอันตราย หรือว่าน้ำเนี่ยมันหนืดมากน้อยต่างกันแค่ไหนนะคะ แล้วก็พี่ชีก็เคยไปว่ายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย มีความรู้สึกอะไรยังไงก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถเกี่ยวโยงกันได้เนาะ และพี่ชีนะคะก็ติดแฮชแท็กว่าแตงโมนะคะกับแฮชแท็ก แตงโมนิดา เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ติดแค่2แฮชแท็กเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นแฮชแท็กที่ตอนนี้มัน popular มากๆใน Twitter นะคะ แล้วก็ใน IG เหมือนกัน เดี๋ยวเราลองไปดูหลังบ้านนะคะว่ามันเป็นยังไง ไปดูที่ข้อมูลเชิงลึกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าหลังบ้านอะของ IG รูปนี้เป็นยังไง ให้ไปโฟกัสที่แฮชแท็กกันก่อนนะคะ เลื่อนขึ้นมา การเข้าถึงค่ะ จะเห็นได้ว่าพี่ชีเพิ่งลง รูปนี้นะคะ ลงไป 1 ชั่วโมงเอง ก็จะมีสามารถเข้าถึงคนได้ถึง 750 คนนะคะ มาดูการเข้าถึงนะคะทุกคน จากหน้าหลักเนี่ย คนก็เข้ามาดูรูปนี้จากหน้าหลักประมาณ 500 กว่าคนนะคะ แล้วก็จากแฮชแท็กค่ะทุกคน 200 กว่าคนนะคะ เยอะมาก ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ว่าคนที่เข้ามาดูรูปเราอ่ะจากแฮชแท็กนะคะ มีถึง 42% นะคะ เยอะมากๆ เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการติดแฮชแท็กที่มันเหมาะสมนะคะ หรือว่าเป็นแฮชแท็กที่มันกำลัง in trend นะตอนนี้ที่คนกำลังหาอ่านข่าวอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนเข้ามาดูเยอะนะคะ ส่วนข้อที่ 4 นะคะ จะเป็นในเรื่องของเวลาในการโพสต์นะคะ ซึ่งเวลานะคะของแต่ละช่องเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันค่ะ มันจะอยู่ที่ตัวเรานะคะ เราต้องลองก่อนนะคะ ต้องทดลองแล้วก็ เรียกว่าจดบันทึกไหม หรือว่าทดลองแล้วก็จำละกันว่าเวลาเราโพสต์ช่วงไหนนะคะ คนเห็นเยอะที่สุดนะคะ หรือว่าคนกดหัวใจเยอะที่สุดนะคะ อย่างพี่ชีนะคะได้ทดสอบมาแล้วนะคะว่าเชียเวลาโพสต์ช่วงเย็นนะคะ หรือไม่ก็ช่วงกลางวันเวลาแบบใกล้เที่ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนก็จะดูเยอะ และก็ โพสต์ที่เป็นโพสต์ในช่วงเวลาประมาณสัก2 ทุ่ม 3 ทุ่มไปละ อันเนี้ยไม่ค่อยมีคนดูนะคะ คนอ่ะอาจจะไปดูอย่างอื่นแทน เช่น TikTok นะคะ หรือว่าอาจจะไปดู YouTube แทนการเล่น IG อย่างนี้นะคะสำหรับช่องชีนะ ช่องอื่นๆนะคะ ต้องไปทดลองแล้วก็ต้องคอยสังเกตกันเอาเองนะคะ ว่าโพสต์เวลาไหนคือดีที่สุดนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ สืบเนื่องมาจากช่วงเวลาโพสต์นะคะ ก็คือ เราควรจะขยันโพสต์นั่นเอง ซึ่งข้อนี้นะคะเชียร์ด้อยมากๆเลยค่ะ คือถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสที่ว่าจะสามารถผลิตรูปภาพหรือว่าคลิปอะไรอย่างเงี้ยเอามาลงใน IG ได้สม่ำเสมอ อันนั้นน่าจะดีมากๆเลย เพราะว่ามันวัดมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ ซึ่งพี่เชียร์ใช้วิธีในการขยันโพสต์นะคะ ลงใน 2 ช่องทางนี้ แต่สำหรับ IG มันเป็นรูปภาพ เราก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่เราจะทำเป็นคลิปวิดีโอ คลิปสั้น แล้วก็คลิปยาวมากกว่านะทำให้รูปเนี่ยของพี่ชีนะคะ เปิด Account IG มันนานมากหลายปีมากๆนะคะ ประมาณไล่เลี่ยกันกับ Facebook นะคะ แต่ทำให้รูปพี่ชีมีแค่พันนิดๆเองพันกว่ารูปนะคะ คือไม่ค่อยได้ถ่ายรูปสักเท่าไหร่ ก็ข้อนี้จริงๆแล้วอะเราควรจะขยันโพสต์นะคะ แต่ไม่ได้ว่าโพสต์ติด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 กันไปหมดนะคะ ไม่งั้นคนจะรำคาญแล้วก็จะ unfollow เราไป <laughs> คือมันก็มีข้อดีข้อเสียนะคน แต่เราอะจะต้องรู้ว่าจะต้องแบบโพสต์ช่วงไหน อาจจะเป็นแบบอ่ะกลางวันตอนคนกินข้าวแล้วก็ช่วงเย็นอีกสักรอบหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ความสม่ำเสมอก็คือทุกวันหรือวันเว้นวันอะไรอย่างนี้ก็ดีนะคะ โอเค เอามาฝากกันเพียง 5 ข้อเท่านี้นะคะ 5 ข้อนี้ก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะมองข้ามนะคะ หรือบางคนอาจจะลืมนะคะ แต่อยากจะให้ทุกคนเอาไปลองทำแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ ใครใช้แล้วมีประโยชน์แล้วก็เห็นผลบอกกันมาด้วยนะคะ คอมเมนต์บอกกันมานะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะพี่ชีก็เอามาฝากกันเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพี่ชีจะเอาเทคนิคนะคะ ในการเล่นสื่อโซเชียลอะไรต่างๆนะคะมาฝากหรือว่าแอปพลิเคชันอะไรต่างๆนะคะมาฝากก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ชีด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บาย